สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแบบออนไลน์ ผ่านระบบกรมสรรพากรทำยังไงไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นเลยให้เข้าสู่เว็บไซต์กรมสรรพากร ผ่านเว็บ www.rd.go.th จากนั้นคลิกเมนู D-VAT SBT เมื่อเข้าหน้าเว็บไซต์แล้วให้เข้าไปหน้าภาษีมูลค่าเพิ่ม เลือกจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ ในหน้าถัดไปจะเป็นหน้าเงื่อนไขและข้อกำหนด ให้คลิกถัดไป จากนั้นให้คลิกยอมรับในหน้าข้อตกลงการยื่นคำขอจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตค่ะ ถัดมานะคะ จะเป็นหน้าผู้ประกอบการ ซึ่งจะมี 3 หัวข้อให้เราเลือกตามหัวข้อที่เราต้องการ หากเราเป็นผู้ประกอบกิจการขายสินค้า หรือให้บริการที่ประสงค์จะเข้าในระบบจดภาษีมูลค่าเพิ่ม ให้เลือกในหัวข้อแรกค่ะ แต่หากเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่เป็นบุคคลธรรมดา ซึ่งใช้ที่อยู่ในอาคารชุด หรือคอนโด เป็นสถานประกอบการ ให้เลือกในหัวข้อที่ 2 ค่ะ หรือหากเป็นผู้ประกอบการที่อยู่ต่างประเทศ และเข้ามาประกอบกิจการขายสินค้า หรือให้บริการในประเทศไทยเกิน 1 ปี แต่ไม่เกิน 3 ปี ให้เลือกหัวข้อสุดท้ายค่ะ อย่างอันนี้นะคะ เรามีการขายสินค้าหรือให้บริการที่หน้าร้านด้วย แล้วลูกค้าต้องการใบกำกับภาษี ก็จะเลือกเป็นหัวข้อแรกค่ะ จากนั้นให้เราระบุเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากร 13 หลัก หากเป็นบุคคลธรรมดา สามารถใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน และวันที่จดทะเบียนนิติบุคคล หากเป็นบุคคลธรรมดา ให้ใส่วันเดือนปีเกิด คลิกถัดไป ระบบจะแสดงหน้าจอขอจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ในหน้านี้ระบบจะแสดงรายละเอียดข้อมูลผู้ทำการขอจด ชื่อผู้ประกอบการ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากร และประเภทผู้ประกอบการที่ยื่นคำขอจดทะเบียน ให้คลิกยืนยันข้อมูลหากข้อมูลถูกต้องค่ะ จากนั้นระบบจะเข้าสู่คำขอทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ภพ01 ซึ่งในหน้าที่ 1 จะเป็นหน้าข้อมูลเบื้องต้น ในหัวข้อลักษณะของกิจการจะมี2หัวข้อคือ การขายสินค้าและให้บริการ ซึ่งมี 3 หัวข้อย่อย คือ รายได้มากกว่า 1,800,000 บาทต่อปี รายได้น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1,800,000 บาทต่อปี หรือยังไม่เริ่มกิจการแต่มีแผนงานที่ชัดเจนค่ะ ส่วนในหัวข้อที่ 2 จะเป็นกิจการที่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม สามารถเลือกข้อมูลตามลักษณะของกิจการของเรา จากนั้นคลิกต่อไปค่ะ ระบบจะเข้ามาในหน้าที่ 2 คือหน้ากรอกข้อมูลบริษัท ในหน้านี้จะขึ้นข้อมูลผู้ประกอบการที่ประสงค์จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งในช่องด้านล่างถัดมาจะเป็นชื่อและที่อยู่สถานประกอบการ เลือกลักษณะสถานประกอบการว่าเป็นบ้านพัก อาคาร หรือสิ่งก่อสร้างอื่น ๆ และรูปแบบของสถานประกอบการค่ะ ว่าเป็นเช่า เป็นของตนเอง หรือยินยอมให้ใช้โดยไม่คิดค่าตอบแทน ด้านล่างถัดมาจะเป็นที่อยู่สถานประกอบการ สามารถกรอกข้อมูลในดอกจันสีแดง และช่องสีเหลืองอ่อน หากไม่มีสามารถใส่แดชได้ และหากมีจำนวนสาขา สามารถเพิ่มรายการสาขา โดยสามารถอัปโหลดไฟล์สาขาได้เลยค่ะ จากนั้นทางด้านล่างจะเป็นข้อมูลเงินทุนจดทะเบียนบริษัท สามารถดูได้ที่หนังสือรับรองของเรานะคะ และรายได้ต่อเดือนโดยประมาณ ซึ่งเราสามารถประมาณการได้มากกว่าหรือน้อยกว่าในแต่ละเดือนได้เลยค่ะ ไม่ส่งผลในอนาคต เป็นเพียงการคาดการณ์รายได้ของเรานะคะ เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้ว ทางด้านล่างจะเป็นประเภทของการประกอบกิจการ ให้เราเรียงลำดับจากรายได้มากไปรายได้น้อยค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดค่ะ ว่าเราจะออกใบกำกับภาษีการขาย หรือให้บริการจากอะไรได้บ้าง ซึ่งจะขึ้นอยู่กับการกรอกประเภทของการประกอบกิจการ ส่วนใหญ่จะกรอกตามวัตถุประสงค์หลักในหน้าหนังสือรับรองค่ะ หรือหมวดหมู่ธุรกิจในหน้าเว็บไซต์ของทาง DBD ทั้งนี้หากสรุปอย่างง่ายคือ กิจกรรมที่ทำให้เกิดรายได้ของบริษัทนั่นเองค่ะ ส่วนนี้ในอนาคตหากมีการเพิ่มหรือลดภายหลังก็สามารถแก้ไขได้เช่นกันค่ะ เมื่อกรอกครบแล้ว จะมีช่องให้เราอัปโหลดเอกสาร สามารถอัปโหลดเอกสาร เพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบก่อนได้เลยนะคะ ส่วนนี้ขอแนะนำเป็นการลงนามตามหน้าหนังสือรับรองในเอกสารก่อนอัปโหลดค่ะ ส่วนด้านล่างสุดจะเป็นอีเมลเพื่อติดต่อหรือรับแจ้งผลการพิจารณา สามารถกรอกอีเมลที่เราต้องการรับแจ้งผลการขอจดทะเบียนได้เลยค่ะ เมื่อบันทึกอีเมลแล้ว ในหน้าถัดไป ระบบจะแสดงขั้นตอนที่ 3 ซึ่งก็คือการยืนยันอีเมลด้วย OTP โดยจะมีการส่งรหัสไปยังอีเมล เมื่อระบุรหัสแล้ว ให้คลิกยืนยันรหัส ระบบจะแสดงในหน้าขั้นตอนที่ 4 คือหน้าตรวจสอบข้อมูลค่ะ ในหน้าขั้นตอนที่ 4 ระบบจะแสดงข้อมูลผู้ประกอบการ สถานประกอบการ เงินทุน และรายได้ต่อเดือน ประเภทของกิจการ เอกสาร และอีเมลที่ใช้รับผลการจดทะเบียน สามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลทั้งหมดได้เลยนะคะ หากไม่มีข้อมูลผิดพลาด คลิกปุ่ม ยืนยันการยื่นแบบ ระบบจะแสดงหน้าเงื่อนไข และข้อตกลง ให้เราเลือกยอมรับ หากยื่นแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเมื่อมีการยื่นจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว อยากแก้ไขเพิ่มเติม ให้เราแก้ไขเพิ่มเติมในวันที่เรายื่นข้อมูล โดยสามารถเข้าไปแก้ไขได้ภายในวันจดทะเบียนก่อนเวลา 17 นาฬิกานะคะ หลังจากที่เรายื่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมาติดต่อเพื่อขอตรวจสอบสถานประกอบการภายใน 15 วันทำการนะคะ จากนั้นรอผลอนุมัติค่ะ หากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะแจ้งผลทางอีเมลที่เรากรอกไปค่ะ และเมื่อได้รับอนุมัติแล้ว เราจะได้รับใบทะเบียนภพ20 ผ่านทางไปรษณีย์นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเราสามารถใช้แบบภพ01 แทนใบทะเบียนภพ 20 ซึ่งจะได้รับผ่านทางไปรษณีย์ตอบรับ ซึ่งโดยส่วนมากจะใช้เวลาทำการประมาณ 45-60 วัน ขึ้นอยู่กับสรรพากรแต่ละพื้นที่นะคะ หากใครมีข้อสงสัยสามารถสอบถามทาง FlowAccount ได้เลยนะคะ ทางเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดตั้งบริษัทแบบครบวงจร รวมถึงการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ